CaptainCards สวัสดีครับผมพี่นุ๊กครับผม
พี่อามครับผม
นิต้าค่ะ
พี่ปิ้นครับ
ครับผมและนี่คือ Captain Songkran Special
เย้
ครับผมวันนี้มานั่งเรียงหน้ากันแบบนี้ครับผมเราไม่ได้เล่นการ์ดกันนะครับผมเราใส่หมวกมาด้วยนะครับผมเรามีเกมมาเล่นกันครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับกับ Who's That Card ครับผมบนหัวนี้การ์ดอะไร
เอ้ยผมยังไม่มีการดเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่เอสจัดการ
<laughs> โอเคครับ
ครับผมมาครับพี่เอสการ์ดมาเลย
เอาเลยครับพี่เอสเลือกมาเลยครับขอดีๆนะพี่เอสนะ
ยากแน่
น่ากลัวกลัวมันจริงๆ
คือทั้งหมดทั้งมวลพี่เอสเป็นคนเลือกนะครับดีไม่ดีด่าพี่เอสนะครับ
ผมบอกคนดูว่าของทั้งหมดอยู่ในแฟ้มที่ร้านนะครับผม
เฮ้ย
แต่ว่าทุกคนต้องเคยเจอการ์ดใบนี้มาแล้ว
ผมเป็นคนจัดการ์ดผมรู้อยู่แล้ว
ผมไม่รู้ครับราคาซิงเกิลยังไม่รู้เลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
อะไร อะไรกันครับเนี่ย
เติมกาวให้น้องหน่อยไหม
เป็นไอ้นี่ขุยๆนี่
โอ้ย เอา เดี๋ยวน้องมันจะงัดหน้ามึงเอานะ
ครับผม
โหยาก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวพี่นุ๊ก
พี่ตาโอ้โห
พูดเลยว่าสองวันนี้ทุกคนเห็นการ์ดบนหัวพวกเราแล้วครับแต่ว่าพวกเราเห็นความหายนะของคนข้างๆแล้ว
ครับบอก
ครับผมกติกามีง่ายๆครับผมล่วงระหว่างให้พี่เอสไปจัดการเรื่องการพี่นุกนะครับเดี๋ยวอธิบายกติกาสั้นๆกันตรงนี้นะ
ครับ
คำถามนะครับผมจะเป็นคำถามใช่หรือไม่เท่านั้นครับเช่น การ์ดใบนี้มีสีขาวใช่หรือไม่ครับผมคนที่ตอบจะตอบเป็นความจริงเท่านั้นโดยที่จะตอบว่าใช่หรือไม่นะครับถ้าไม่รู้ตอบไม่รู้
ครับผม ครับ
นะครับตามนั้นนะครับผมใครที่รู้ว่าการ์ดบนหัวตัวเองเป็นอะไรคนสุดท้ายครับผมพี่นุกมีน้ำแครอทคั้นสดอยู่ ครับผมพี่นุกมี footage เล็กๆนี่ครับแครอททั้งดุ้นกดลงไป
โอ้โห
ครับผมออกมาเป็นน้ำอยู่ข้างล่าง
อืม
นี่แหละครับผมเนี่ยแล้วก็กรอกใส่ขวดเลย
ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าแครอทจะมีน้ำเยอะขนาดนั้นนะครับ
พี่อาร์มไม่กินผัก
โชคดี
เรียบร้อย
โชคดีโชคดีขอให้โชคดีครับ
น้อย
นี่มันไม่ใช่ผักแล้วนี่เป็นน้ำแล้ว
โอ
คือลงไปเลย้พี่ง่าย
บอกเลยว่าทำไปก็ไม่ลืมไปว่าตัวเองต้องเล่นด้วย
ๆอ้าว
เดี๋ยวรอพี่เอสมาแล้วก็เริ่มเกมกันโอเคครับผมเราให้เกียรติ
รอเวียจัดการแป๊บนึงนะครับ
Lady First สุภาพสตรีก่อน
อ้าว
แล้วกันนะครับผมไม่จะได้ข้อมูลเยอะที่สุดไง
แย่แล้ว โอเค
แล้วก็อย่าลืมคนสุดท้ายน้ำแครอทรออยู่นะครับ ครับผมนิต้าเริ่มได้เลยครับผม
มันเป็นโปเกมอนใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
สีเขียวหรือเปล่าครับ
ใช่
เขียวเขียวใช่
ใช่
เขียว
ใช่
ใช่
อ่ะ
ใช่เขียว
ค่ะ
ไม่ใช่ธาตุพืช
เขียว
ตัดธาตุพืชทิ้งเลย
เป็นโปเกมอนไหมครับใช่ครับ
เป็น ใช่ใช่
โปเกมอนครับผม
ตอบใช่พี่แล้ว
เป็นโปเกมอนพลังจิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่เรามักมากอ่ะ
มา
เรามักมาก
ถามทีเดียวร่วมเลย
เรามักมาก
เป็น support ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับเลือดไม่เกิน100ป่ะครับ
เลือดไม่เกิน100
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ยาวแล้วกู
อย่าแล้ว
ยาวแล้ว
ไอเอส
โปเกมอนบนหัวพี่นุ๊กมีกฎไหมครับ
มีครับ
มีครับ
มีกฎใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโปเกมอนมีกฎไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ใช่ เป็นการ์ดโปเกมอนใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอ้าไม่ใช่จิต
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ โอ้ตะขอมันแคบลงเรื่อยๆอ่ะวิต้า
เฮ้ย วิตารอดแน่เลยเอาแล้วเอาแล้ว
วีต้าได้ใบง่ายสุดอ่ะเป็นโปเกมอน V ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่ะโอเค
เป็นโปเกมอน V ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
มีกฎไม่ใช่ V โอเคมา
เป็นโปเกมอน V ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
โปเกมอน V ครับผม
โปเกมอน V
มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมดูไม่ใช่ถามนะคะเป็นหนูคิดก่อน
ใช่
หัวสีเขียวใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็น stage 2ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้ยยาววันนี้ยาวทั้งวัน
ยาว ยาว
โอ้ไม่
ทั้งวัน
ยาว
ช่วยอะไรเลย
ทั้งวัน
เป็นโปเกมอน EX ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วเหลือเรเดียนละ เหลือเรเดียนละ
โปเกมอน V ตัวนี้เลือด220ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลือด220 ครับ
ไม่ใช่ 220ด้วย
เป็นผู้หญิงผมสีทองใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ธาตุไฟป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราคิดว่าพี่หลอกอ่ะสีเขียวบอกว่าเขียว
สีเขียว
กูตัดธาตุพืชทิ้งเลยอ่ะ
ขี้เลย โคตรขี้เป็นโปเกมอนที่มีค่าหนี1ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ เลือด210ใช่หรือไม่
ใช่ครับใช่เลือด210
ผมขอตอบครับผม
โอเคค่ะ
อ่ะตอบมาตอบมา
โดราเปียนครับ
เสียเวลาไป
หัวสีน้ำตาลใช่หรือไม่
ไม่ใช่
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 ไล่ตามสีหัว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้นั่นน่ะยากแล้ว
กว้างมากเลย
ไม่ใช่ทุกอย่าง
กว้างหยิบน้ำแครอทให้ผมเลยไหมครับ เป็นโปเกมอน starter ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหกว้างกว่าเดิมอีกโอ้ my god
มันยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวนะเอาให้ชัวร์มันโปเกมอนเรเดียนปะ
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะเข้าใจถูกโอเคป่ะ
เป็นโปเกมอนธาตุไฟใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โหไวจัง
หัวสีดำใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อะไรทุกสี
เดียหนักสุด กี่คำถามก็ยังหนักเหมือนเดิม
ถามมา 4-5 คำถามไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะไม่แคบลงมาเลยอะเป็นโปเกมอนมายาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
โอ้โหไม่ช่วยอะไรกูเลย
ไล่ตอบเลยอ่ะเป็นพลังจิตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่าโอเค
เป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
หัวชมพูใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้น้องถามอะไรเลยครับ
น้องถามว่าหัวชมพูใช่ไหม
อ๋อหัวชมพูน้องออกจากจอเลยก็ได้น้องน่าจะรู้เลยครับ
นะ ครับผม โอเคโอเค
นี่ขนาดผมคนจัดแฟ้มผมยังไม่รู้ตัวเลย
ทะลึ่งใส่แฟ้มเองก็ช่วยไม่ได้
มันอยู่หน้าบล็อกไหมครับ
เอาละ
เอาล่ะ เอาล่ะ
เอาละ
เอาล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่น่ามี
ไม่รู้ครับโปสเตอร์ตรงนี้ช่วยไม่ได้ครับไม่รู้ครับ
บล็อกเก่าด้วยเหรอครับ ไอเอสมันเอาอะไรมาวะเนี่ย
เป็นธาตุไฟไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ธาตุมืดไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วโอ้โห
ความสามารถสามารถเก็บโปเกมอน2ใบกับจี้2ใบใช่หรือไม่คะ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
ตอบได้ไหมคะ
อาจ้ะ
คุณลาลาใช่หรือไม่
เย้
เย้รอดไปหนึ่งรอดไปหนึ่งอยู่ให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนโอ
ไม่เคยรู้สึก้ว่าร้านเรามันกว้างขนาดนี้เลยครับ มันมีสี่ขาป่ะครับ
ไม่มีขา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีไม่ใช่สีขาแถมเลยว่าไม่มีขา
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่มีขาช่วย
อันนี้ตัดได้เยอะ
เป็นโปเกมอนมังกรแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยถามมั่งเป็นโปเกมอนมังกร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เป็นโปเกมอนมังกร
ไม่ใช่ไม่ใช่มังกรไม่ใช่มังกรไม่ใช่มังกร
เป็นปลาไหมครับ
ไม่ใช่
มันมีผีไง พวกผีมันไม่มีขาไง
เป็นโปเกมอนเหล็กนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้วพี่นุ๊กขอตอบว่าฮากาเนลเรเดียนฮากาเนลครับ
เย้
รอดแล้วรอดแล้ว
โหท่านผู้ชมที่เคารพนะ
เป็นคนจัดแฟ้มไม่ใช่เหรอ
โอ้โหก็แทกใจจอด เป็นโปเกมอนธาตุพืชใช่หรือไม่
ไม่ใช
ไม่ใช่ครั่บ
ไม่ใช่อีกเหรอ
เอาน้ำแครอทให้ผมกินเลยไหมครับไม่รู้เลยไม่ได้จะตอบได้เลยกว้างมากเลยเป็นโปเกมอน เออวะไม่เคยถามด้วยวะมันเป็นโปเกมอนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เออ เออวะเออพูดถึงก็ได้ไม่เคยถามเลยนี่หว่า
โอ้ยจบไปครึ่งคลิปแล้วอะ
เป็นโปเกมอนที่บินได้ใช่หรือไม่
บินไม่ได้ครับ
บินไม่ได้ครับ
บินไม่ได้ด้วยเหรอ
เป็น item สวมใส่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นโปเกมอนธาตุหมัดใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอ
เป็นโปเกบอลไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหตัดได้เยอะตัดได้เยอะ
เป็นโปเกมอนไร้สีใช่หรือไม่
ถูกต้องครับ
โอ
ใช่ครับ
เป็นโปเกมอนไม่มีธาตุ
้ยเย่
เป็น stadium ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หรือ item ธรรมดา
เย่แล้ว เป็นโปเกมอนไร้สี V เลือด 210ขอตอบได้ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ได้ค่ะ
ตอบว่า
เรจิจิกัสครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เลจิกิกันเลือด240 250นุ่น
จริงเหรอโอ้
มีความสามารถสลับปะครับ
ไม่ใช่
ไม่มีครับผม
โอ้ตัดได้อีกตัดได้อีก
เอ้ยนี่
โอ้ตายแล้ว
เขาเจอทางแล้วเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
น้ำแครอทมาครึ่งแก้วแล้วเพื่อน
เป็นคนจัดแฟ้มเลยจัดยาก
แล้วทำไมสุ่มได้อันนี้ด้วยอ่ะเป็นโปเกมอนที่มีเขาใช่หรือไม่
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเขา
เปิด top deck ได้5ใบป่ะครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่ Electric Generator
พี่ตัดให้พี่ตัด choice ให้หนีสอง
โอ้โห
เกือบทุก
โอ้โห
เรียกได้ว่าเกือบทุกตัว
เป็นโปเกมอนที่มีความสามารถใช่หรือไม่
มีความสามารถครับผม
มีความสามารถครับ
มีความสามารถด้วย
ฮิวเลือดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าโจมตีใช้3พลังงานในการโจมตีใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับเก็บการ์ดในกองทิ้งขึ้นมือได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ไม่ใช่ Energy Recycle ด้วยเอ้า
กวางอ่ะใช่ไหม
กวาง
กวางชื่ออะไรนะอา
อายาชิชิวี
ยาชิชิวี
ตัวที่ขึ้นไปแล้วดึงพลังงานเข้าหาตัว
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
ไม่ใช่
พูดเหมือนมีความหวังเลยอ่ะ
ย้ายพลังงานได้ไหมครับ
ได้ครับ พี่นุ๊กตอบว่าได้
เป็นโปเกมอนของซาโตชิใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
โอเคทางนู้นตอบได้ไม่ใช่พี่ไม่รู้
ตอบให้ว่าไม่ใช่ Energy Switch ป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขอตอบได้ไหมอะ
ตอบ
โซอาร์คครับผม
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับ
่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โซลาร์ไม่มีความสามารถ
ย้าย ต้องทอยเหรียญมาครับ
ไม่ต้องถอย
เอ้าไม่ใช่ค้อนอีกอะไรวะ
โปเกมอนนี้โปเกมอนตัวนี้มีก้อนเมฆอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่ใช่ตัวนั้นด้วยเหรอไม่ใช่เลทารอสด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ยากมากเลยอะ
พี่ให้นิต้าใบให้คนละเดี๋ยวนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะครบรอบพอดีพี่ให้นิต้าใบให้ใบพี่ปิ้นหนึ่งประโยค
จู่โจมต่อเนื่องค่ะ
โอ้โห
โอ้
ใจดีสุด
นี่จะให้พี่กินน้ำแครอทเหรอ
ใจดีสุด
ตอบเลยครับ
อ่ะ
พัด
ขอชื่อเต็มๆว่าชื่อเต็มๆว่า
โอ้โห ถ้าตอบชื่อเต็มๆก็ไม่น่าถูกอ่ะเอาเป็นว่าพัดปิวปิวเตะจี้พิเศษกับกองครับ
ความสามารถถูกต้อง
เย้
พัดหมุนวนพี่ให้โอกาสพี่ถือว่าพี่ปิ้นเขาได้สิทธิ์นั่งใกล้นิต้าฝั่งนู้นนิต้าใบให้หนึ่งประโยคครับผมถ้าไอ้นี่ตอบถูกรอด ตอบผิดน้ำแครอทครึ่งขวดอยู่รออยู่ในตู้เย็น
โอ้ยพี่ยามหนูขอโทษ แค่หนึ่งประโยคเดียวค่ะเนี่ย
ใช่อ่ะ
ประโยคเดียวประโยคเดียว
หนูช่วยพี่ยามไงดีอะความสามารถสั่งซื้อของ
สั่งซื้อของ ตัวอะไรเนี่ย
เอาละ เอาละ พี่พูดเลยว่า น้องลำเอียง น้องบอกข้อความบนการ์ดแต่น้องลำเอียงมาก
สั่งซื้อของ โอ้ my god
พี่ยามจัดการพี่ยาม ขาย
พี่อาร์เป็นคนจัดแฟ้ม
และครับผมคำตอบสุดท้ายของน้องอาร์มครับผมขมวดจบตรงนี้
สั่งซื้อของ
ไม่ไร้ธาตุเลือด210มีความสามารถมีธาตุตีใช้3พลังงาน
ครับผม
หนี2
มี2
โปเกมอนวี
ความสามารถสั่งซื้อของพี่ยาม
เขาคือ
โทเกคิดครับ
โทเกคิดวีเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ไม่มีความสามารถหรือเปล่าโทเกคิด
ไม่มีครับ
ดูเองก็ได้
ไม่ใช่พี่ยามยังไง
ตัวอะไรเนี่ย
อย่าลืม
คือถ้าน้องรักอะน้องจะบอกเป็นลิง
เออว่าหนูขอโทษหนูลืมคิด
น้ำแครอทสด ไม่มีอะไรเจือปนเย
เย้
้
ดื่มแล้วสุขภาพดี
อ่ะพี่ขอถึงนี้พี่ขอถึงให้เห็นมุมโค้งตรงนี้นี
พี่มี่แก้วให้ผมไหม
เอ้ยของอาร์มอยู่แล้ว
อามกินทั้งขวดอยู่แล้วปกติอะ
ใช่อาร์มคิดว่าจะมีใครกินอ่ะอันเนี้ยปกติเขาผสมกันหลายอันไง
แค่
ก็มันแครอท
เอาละครับพี่อาร์มเป็นคนจัดแฟ้ม
ใส่ทำไมตัวแบบนี้ อร่อยอร่อยแหละอร่อย
อร่อยพี่ยามอร่อยอร่อย
อร่อย
อูมามิ
โอ้โหหยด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 โอเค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 ถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
อย่าพูดไปนะหนู
พี่อาร์มไปกินผัก
แล้วคนโดนเป็นคนไม่กินผัก
พูดความรู้สึกครับน้ำแครอทเป็นไงบ้างผักสุขภาพดีวิตามินเออย่างงี้
กินแล้วแก้มแดง
เบต้าแคโรทีนนะครับผิวเราจะเหลือง สวย
ผิวจะสวย
เนียนปิ๊บ
พี่อาร์มไม่กินผัก
อ่ะและนี่ก็เป็นเกมเล็กๆครับผมที่เราเอาการ์ดมาเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะหาการ์ดมาเล่นอย่างอื่นกันอีกดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ครับผมในโอกาสหน้าๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ไว้พวกเราด้วยนะครับผมขอให้สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทุกคนนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ครับผมและโอกาสนี้ครับผมกับบันการแล้วก็นิต้านะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมฝากงานน้องมี IG ให้ติดตามอะไรไหม
อ๋อตอนนี้นะคะหนูกำลังจะเปิดร้านไอติมนะคะที่เดอะฮับข้างๆตรงข้ามพี่นุกเลยค่ะ
โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวใครที่อยากจะมาเจอนิต้านิต้าเข้าร้านบ่อยๆเนาะ
เข้าบ่อยๆเลยค่ะ
โอเคครับผมก็มาได้ที่เดอะฮับรังสิตนะครับผมชั้น2
ใช่ครับ
นะครับโซนการ์ดเกมนะครับผมมี soft serve
ใช่ แวะมาเล่นการ์ดแล้วก็ทานไอติมต่อนะคะ
รอบริการ โอเค
อย่าอยู่ร้านไอติมนานนะครับร้านเรามีการ์ดให้เล่นครับ
ครับ
มีการ์ดให้เล่นครับมา
เล่นกินทานในร้านได้เลย
เล่นการ์ด
ไม่ถือนะครับผมพี่น้องกันเอามาทานได้เลยหยดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดให้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับเพราะหยดใส่การ์ดลูกค้าอยู่ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วครับ
นะครับผม โอเคเยี่ยมไปเลยนะครับผมครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม CaptainCards และทุกคนตรงนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากพี่เอสด้วยพี่เอสอยู่หลังกล้องนะครับผม
พีเอสพอหน่อย เอ๊
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดี
บ๊ายบา
ับบ๊ายบ
ครับบ๊ายบา
ย
ายเล่นโปเกมอนกัน
ย เล่นโปเกมอนกัน